มาอธิบายวิธีการฟาร์มนะครับผมก็ ฟาร์มสีนั้นๆเลยนะครับผมใน Goku black Super Saiyan Rose นะที่เป็นร่างโคลนนะ เดี๋ยวจะพาไปฟาร์มกันเลย ฟาร์มค่อนข้างยาก จริงๆแล้วมีทั้งหมด4 phase นะฮะ เปิดฉากก่อนเลย กับ โบรลี่จาก Dragon Ball Super โบรลี่จาก Dragon Ball Z The Movie แล้วจาเมนบ้านะครับจาก Dragon Ball Z The Movie ซ้ำเข้าไปอีก จะโหดไปไหน อุ้ม อัดอุ๊บ เอามาเฟสที่2กัน ที่2นะครับ จัดมา เปรี้ยงทั้งหมู่ เปรี้ยง เปรี้ยง แล้วก็เปรี้ยง การฟาร์มของ Goku black Super Saiyan Rose นะครับผมนะ ก็จะได้ทำการเปลี่ยน ลูกแก้วนะอันนี้เป็นวิธีการฟาร์ม นะที่ผมได้ไอเดียมาจากน้องช่องหนึ่งนะครับใน YouTube จะทำให้มันเป็นสีเขียวทั้งสนามไปเลย ทีนี้ จัดไปจัดเต็ม มันจะค่อนข้างยากนิดนึงในเวลาฟาร์ม นะฮะ อย่างน้อย10ลูกหรือ20ลูกขึ้นนะ โอ้โหโดนเปิดฉากก่อนเลยนะ เอาละครับตาโบลี่นะครับ โจมตีหมู่ บ้าพลังเข้าไป ตูม ตูม เปรี้ยง เปรี้ยง เรามาลุ้นกัน โอ้ไม่ได้ เอาละครับเฟสนี้นะที่ทุกคนรอคอยนะเป็นเฟสที่4นะเฟสที่4 แม่ เราจะทำการโจมตีหมู่ทันที แต่ว่าตอนนี้ลูกแก้วหมดแล้วนะครับผม จะทำการโจมตีหมู่ทันที มาลุ้นกัน โอ้โห โดนเปิดฉากก่อนเลยครับ มา 24 ล้านจัดไป เปรี้ยงทั้งหมู่ เปรี้ยง เปรี้ยง